เอาละครับผม วันนี้ก็มาแล่นมาครับผม สองคนกับเซียนภูมิครับ นี่ว่าวดงใหม่ครับ เนี่ย เครื่องบินดิ ของแท้เท่าไหร่ผม บ่ได้วัด ใส่อย่างเดียวครับ ไม้อันคันเบ็ดอันพอครับ เอาคันเบ็ดพอเราเลย พา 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 ตัด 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 เอา เบิ่ง ตึง ตึง เอา เฮ้ย เอาละครับผม ขึ้นเรียบร้อยครับผม มาเทคเดียววะ เฮ้ย โอ้โห เอาจัดนะเซียนภูมิ ไปเลยวะเซียนภูมิ เฮ้ย เทคเดียว ของแท้ครับ เรียบร้อยครับ คือไปที่เรียบร้อยครับ โอ้โห เอาจัด โอ้โห เอาจัดนะผม โอ้โห เซียนภูมิ เทคเดียว ไม่ เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ มีกระดิ่งพร้อม เฮ้ย สอดแจ้งไอ้นี่ ว่าธรรมดา <laughs> ผูกเสร็จผมยูทูบเอา ป้า ขึ้นไงมาบู มึงเนี่ย โหยก็ โหยก็สัดส่วนเนาะ สิพูดว่า แค่ตัดไม้ไผ่พอมา บ่ได้ โอ้ย ที่ตัดคันเบ็ดพอมาเฮ็ดครับ <laughs> โอ้ ของแท้ไอ้ดีว่ะ ผม นี่แหละครับผม ว่าวเครื่องบินครับ ของเซียนภูมิครับผม จากเครื่องบินของพอครับผม นี่ของแท้ โอ้ย เว้ย ดีว่ะ ขึ้นอีกเดียวว่ะ อยากเอาเลยเด้บาดนี้ผม นี่ครับ ต่อไปครับผม สองห้องเหมือนเดิม
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ว่าว มีลมแฮงได้ 20 เลย เอาไหม เอาอยู่บ่ เออ นั่นก็เทสเดียวเบิดนี่ ขาดอยู่นะ บ่ดังเลย มันขาดอยู่นะ อ๋อ
เซียนภูมิอยู่ใกล้กันครับ นี่เซียนภูมิ นี่เซียนบีครับ ครับนี่ อิหยังเกาะ
คันมีเซียนอยู่
บ่ ชื่อว่าหยังเกาะ โลตัสครับผม เซียนโลตัสครับ เสียงตึงๆ เอาละครับผม อีปักน้อยของเซียนโลตัส ไปแล้วครับผม กระตุกหน่อยครับ กระตุกหน่อย
ตก กระตุก
นี่ครับผม เอาผมน่าสิจบคลิปสมีแบตกะสิหมดแล้ว น่าสิเอาลง เอาลง เอาลงก่อน
เอาลงก่อน โอ้
ปล่อยลง ปล่อยลง
ปล่อยลง ปล่อยลง
สนุว่าดัง สนุว่าดัง เอาลง โลตัส เอาลง โลตัส นี่ครับผม สามดวงครับ นี่ฮะ อีหลัง นี่ฮะ นี่ของโลตัสครับ เซียนโลตัสครับ เซียนพรม เซียนบี้ครับผม จบคลิปเท่านี้ครับผม ไปแล้ว